ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TH Car Club วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ supercar จากอิตาลีที่เป็นตำนานในโลกแห่งความเร็วและความหรูหราอย่าง Ferrari 488 GTB รถที่มีเสน่ห์ทั้งในด้านดีไซน์ ประสิทธิภาพและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างสูงของ Ferrari ในประเทศไทยและทั่วโลก Ferrari 488 GTB ได้เปิดตัวครั้งแรกในปี 2015 โดยเป็นรุ่นต่อจาก 458 อิตาเลีย แต่สิ่งที่ทำให้ 488 GTB โดดเด่นและแตกต่างก็คือการเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ V8 แบบเทอร์โบคู่ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ Ferrari ในซีรีส์นี้กลับมาใช้เทอร์โบอีกครั้งนับตั้งแต่ยุคของ F40 การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้ลดเสน่ห์ของเครื่องยนต์ NA เดิมเลยกลับกันกลับเพิ่มพลังให้กับรถคันนี้ได้อย่างน่าทึ่ง ด้านหน้าของ 488 GTB มาพร้อมกับดีไซน์ที่เฉียบคมดุดันกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมกับไฟหน้าแบบ LED ที่มีเส้นสายโฉบเฉี่ยวทำให้รถดูทันสมัยและสปอร์ตในทุกมุมมอง ช่องรับลมด้านหน้าถูกออกแบบมาอย่างมีหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยเพิ่มแรงกดให้กับตัวรถเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูง ตัวถังด้านหน้ามีเส้นสายที่ดูพลิ้วไหว แต่ก็เต็มไปด้วยพลังมันคือความลงตัวระหว่างความงามและฟังก์ชัน เมื่อมองจากด้านข้าง Ferrari 488 GTB จะเห็นได้ชัดถึงความเพรียวบางแต่ดุดัน เส้นสายวิ่งจากไฟหน้าจรดไฟท้ายอย่างต่อเนื่อง เสริมความสปอร์ตแบบเต็มขั้นซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่โอบล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วที่มาพร้อมกับยางสมรรถนะสูงจากมิเชลินไพลอตสปอร์ตคัพ 2 ตัวกระจกมองข้างถูกออกแบบให้มีลักษณะลอยตัว ช่วยลดแรงต้านลมในขณะขับขี่ ไฟท้ายแบบวงกลมคู่คือเอกลักษณ์สำคัญของ Ferrari และในรุ่น 488 GTB นี้ก็ยังคงถ่ายทอด DNA ดั้งเดิมออกมาได้อย่างครบถ้วนบริเวณด้านหลังมาพร้อมดิฟฟิวเซอร์ขนาดใหญ่ พร้อมท่อไอเสียคู่ที่ให้เสียงคำรามอันเร้าใจเมื่อเร่งความเร็ว สปอยเลอร์หลังแบบ built-in เพิ่มแรงกดให้กับตัวรถขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง เรียกได้ว่าเป็นงานออกแบบที่ไม่ได้มีไว้แค่สวยงาม แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่อีกด้วย ภายในห้องโดยสารของ Ferrari 488 GTB ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าด้านนอกเลยแม้แต่น้อย ภายในตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้อัลกันตาราและคาร์บอนไฟเบอร์รอบคันเบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง รองรับสรีระของผู้ขับขี่ได้อย่างลงตัว พวงมาลัยแบบ flat bottom พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่มาเนติโนที่สามารถปรับได้หลายแบบเช่น Wet Sport Race และ ESC Off ทำให้ผู้ขับสามารถปรับสไตล์การขับได้ตามสถานการณ์ จอแสดงผลด้านหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัล ผสมผสานกับมาตรวัดรอบเครื่องยนต์แบบอนาล็อกตรงกลางที่แสดงผลชัดเจน ขับขี่ในสนามแข่งหรือถนนจริงก็ให้ความมั่นใจอย่างเต็มที่ ระบบอินโฟเทนเมนต์อาจจะไม่ได้เน้นเรื่องบันเทิงมากนัก เนื่องจากรถรุ่นนี้เน้นการขับขี่เป็นหลัก แต่ก็ยังคงให้ระบบเชื่อมต่อพื้นฐานเช่นบลูทูธและ USB มาอย่างครบครัน เครื่องยนต์ของ Ferrari 488 GTB เป็นขุมพลัง V8 ขนาด 3.9 ลิตร twin turbocharged ให้กำลังสูงสุด 670 แรงม้าที่ 8,000 รอบ นาทีและแรงบิดสูงสุด 760 นิวตันเมตรที่ 3,000 รอบ นาทีส่งกำลังผ่านเกียร์คลัตช์คู่ 7 สปีด F1 Dual Clutch ระบบขับเคลื่อนล้อหลังอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 3.0 วินาทีเท่านั้น และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 330 กิโลเมตร ชั่วโมง เรียกได้ว่าเป็นตัวแรงในระดับแถวหน้าของโลก ระบบกันสะเทือนและระบบเบรกของรถคันนี้ก็ถูกปรับจูนมาอย่างยอดเยี่ยม โดยใช้โช้คอัพแบบ magnetic ride ที่สามารถปรับค่าความหนืดได้ตามสภาพถนนในแบบเรียลไทม์ พร้อมระบบเบรกเซรามิกคาร์บอนที่ให้พลังหยุดรถอย่างแม่นยำและมั่นคงแม้ใช้ความเร็วสูง การควบคุมและการเข้าโค้งของ 488 GTB ทำได้อย่างมั่นใจเรียกได้ว่าเป็นรถที่สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและในสนามแข่ง สำหรับราคาจำหน่ายของ Ferrari 488 GTB ในประเทศไทยนั้นมีการเปลี่ยนแปลงตามรุ่นปีและสภาพรถ เนื่องจากในปัจจุบันเป็นรถที่ไม่ได้ผลิตใหม่แล้ว แต่ยังมีให้เห็นในตลาดมือสองหรือผู้นำเข้าอิสระ โดยราคามือสองของ Ferrari 488 GTB ปีล่าสุดที่ยังใหม่และมีเลขไมล์ต่ำ จะอยู่ในช่วงประมาณ 20-25 ล้านบาท ทั้งนี้ราคาจะขึ้นอยู่กับสีอุปกรณ์ตกแต่งและสภาพของตัวรถรวมถึงประวัติการใช้งาน แม้ว่า 488 GTB จะถูกแทนที่ด้วยรุ่นใหม่อย่าง F8 Tributo แล้ว แต่สำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Ferrari 488 GTB ยังคงเป็นรถที่มีความสมดุลระหว่างความแรง ความหรูและความคลาสสิกที่หาได้ยาก และด้วยเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ กับดีไซน์ที่สวยงามเหนือกาลเวลา ทำให้รถรุ่นนี้ยังคงมีเสน่ห์ดึงดูดใจไม่เสื่อมคลาย นี่คือหนึ่งใน supercar ที่นักสะสมและผู้ที่หลงใหลในความเร็วควรมีไว้ครอบครอง หากคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงรักในเสียงเครื่องยนต์ V8 และต้องการขับรถที่สามารถให้ทั้งความตื่นเต้นและความหรูหราในเวลาเดียวกัน Ferrari 488 GTB คันนี้คือคำตอบที่ชัดเจน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง TH Car Club ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปรีวิวรถคันถัดไป สวัสดีครับ